สวัสดีครับวันนี้เปิดครัวกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาทุกคนไปทำแกงป่าปลานิลนะครับ ครับสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องแกงของเรานะครับ ก็จะมีหอมกระเทียมตะไคร้ข่ากระชาย ผิวมะกรูดและก็พริกนะครับครับสำหรับในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นข้าวสารนะครับ เราแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ เราจะไว้ตำนะครับ ครับต่อไปนะครับเราจะทำการตำเครื่องพริกแกงของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นผิวมะกรูดนะครับ เราจะตำผิวมะกรูดก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเราจะตามด้วยข่านะครับทำให้ส่วนสองส่วนนี้ให้มันละเอียดก่อนนะครับ ครับต่อไปนะครับก็ใส่ส่วนที่เหลือเลยนะครับ ก็จะเป็นพวกตะไคร้หอมกระเทียมพริกใส่ตามไปเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องแกงของเรานะครับ ครับต่อไปนะครับเราจะมาตำข้าวเบือนะครับ ข้าวที่เราเอาข้าวสารมาแช่น้ำเมื่อกี้เนี่ยแหละครับ ครับตำให้ละเอียดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่ ตอนเราแกงนะครับ ครับเรามาเริ่มแกงกันนะครับ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะครับ ตามด้วยพริกแกงนะครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ พอเราผัดพริกแกงหอมได้ที่นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการเติมน้ำลงไปนะครับ ครับขั้นตอนนี้เราจะทำการปรุงรสนะครับ อันนี้เราจะเติมเกลือลงไปก่อนนะครับ ครับพอน้ำเดือดได้ที่นะครับ เราจะใส่ปลาลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลานิลนะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ล้างน้ำเกลือ ล้างน้ำเปล่าหลายๆรอบนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เราจะใส่ผงนัวนะครับ ครับตามด้วยน้ำปลานะครับ ตามด้วยผักที่เราชอบนะครับ อันนี้มะเขือนะครับ ส่วนใครอยากจะกินผักอะไรก็ใส่ไปได้เลยนะครับ พอดีที่บ้านมีแค่มะเขือเลยใส่แค่มะเขือนะครับ
Okay.
กระชายหั่นซอยนะครับ ข้าวเบือที่เราตำนะครับ ผสมน้ำนะครับ ครับสำหรับปริมาณนะครับ ถ้าใครชอบเหนียวๆข้นๆก็ใส่เยอะนะครับ ส่วนใครไม่ชอบก็ใส่แต่น้อยนะครับ ครับตามด้วยใบกะเพรานะครับ ครับปิดท้ายเลยนะครับเท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับแกงป่านะครับ ครับสำหรับเมนูหน้าจะเป็นเมนูอะไรคอยติดตามรับชมกันนะครับ คลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ